นี่มันวิ่งมาแล้วโอ้โห ว้า ไม่ อย่านะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลย ก็กลับมาพบกับชัยในเกม ARK SURVIVAL EVOLVED เอาล่ะทุกคน วันนี้เนี่ย Cha เย็นก็จะมาทำตามคอมเมนต์อีกเหมือนเดิม แต่ขอกระซิบบอกอย่างหนึ่งว่า Cha เย็นลืมว่าคอมเมนต์อยู่ที่ไหน โอเค คือ Cha เย็นหาคอมเมนต์ไม่เจอแล้วทุกคน Cha เย็นต้องขอโทษน้องด้วยจริงๆ อ่า และสารานุกรม ARK Survival ของ Cha เย็นวันนี้ขอนำเสนอ แทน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  ตัวที่อยู่ในถ้ำนะทุกคน อ่า เดี๋ยวเข้าไปในถ้ำเดี๋ยวก็รู้เอง แล้วถ้าเกิดเราจับมันเนี่ยเป็นตัวที่จับไม่ค่อยยากนะทุกคน แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยแนะนำเนาะสำหรับผู้เล่นที่กำลังเริ่มที่จะเล่นหรือว่า เป็นผู้เล่นเริ่มต้นที่เริ่มที่จะเข้ามาใช้ชีวิตในโลก ARK Survival นะทุกคน มันก็จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่มีของพร้อม มีอะไรพร้อมเนี่ย Cha เย็นแนะนำเลยนะทุกคนว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวที่น่าจับอยู่เหมือนกัน
Wow.
เอาล่ะทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าสิ่งที่ Cha เย็นเนี่ยเอาไปด้วยเนี่ยมีอะไรบ้าง สิ่งที่ Cha เย็นเอาไปด้วยนะทุกคน Cha เย็นก็จะเอาพวกปืนเกราะธนูอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำได้ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอาไดโนเสาร์ไปด้วยก็จะดีมากๆเลยทุกคน อ่าแล้วก็มีเนื้อสำคัญมากเนื้อเนี่ยจะต้องเอาไป tame ให้เจ้าตัวนั้นนะซึ่งสำคัญมากๆเลย ว่าแล้วก็เข้าไปในถ้ำกันเลยดีกว่า อย่าลืมกิน กินยาต้านแมลงด้วยนะทุกคน ยาต้านแมลงเนี่ยจะอยู่นี่ มันจะอยู่มันจะชื่อนี้นะ นี่เลยนี่เลย โอเค อยู่ในถ้ำมันก็จะมืดๆนิดนึงนะทุกคน แนะนำเนาะถ้าเกิดเข้ามาในถ้ำแล้วแบบไม่มีการปรับแสงอย่างนี้นะ ถ้าทุกคนยังไม่ได้ปรับแสงเนี่ยก็ใช้เป็น โคมไฟแล้วกันนะ แต่ Cha เย็นปรับแสงให้ดีกว่า เพราะว่า จะได้เล่นง่ายๆ ตรงนี้เนี่ยไม่มีอะไรนะทุกคนเอ้ยเก็บได้ด้วย อ๋อ มันเป็นหินนี่นะ อุ้ยอุ้ยอืม เกือบไปแล้ว โอ้โห แล้วลงมาผิดขั้นด้วยไง แย่แล้ว Cha เย็นจะขึ้นไปได้ไหมเนี่ย น่าจะขึ้นไปไม่ได้แล้วนะ ลงมาผิดที่ซะเลย แล้ว Cha เย็นลงไปนี่ตายได้เลยนะเนี่ย ไม่มีร่มชูชีพด้วย แย่แล้ว ไม่นะทุกคน Cha เย็นจะตายตรงนี้เลยเอ้ย อื้อหือนั่นไง เออไม่ตาย แค่เสียวสันหลัง <laughs> แค่รู้สึกเสียวๆ โอเค แล้วก็เราจะมาหา Megalania กันเลย อยู่ไหนนะ เอ้า Cha เย็นไปบอกแล้วเรียบร้อย แต่ไม่เป็นไร ในปกก็มีให้ดูนะทุกคน ไอ้กล้องตัวนี้เนี่ยใช้ได้เยอะเลยนะ ถ้าเกิดเราเจอ เอ่อ Megalania ก็มันก็จะไอ้นี่ให้ มันก็จะบอก แต่ว่า Megalania จะเกาะจะเกาะแถวแบบข้างบนแล้วก็แถวกำแพงนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นตัวที่เกาะได้ อุ๊ยอุ๊ย ยังก่อน ปกติมันจะเกาะอยู่แถวนี้นะทุกคน Cha เย็นอาจจะฆ่ามันตายไปแล้วก็ได้มั้ง โอ้โห หาตั้งนาน อยู่นี่นี่เองทุกคน ใช่ไหมนะ ใช่ ใช่เลย Cha เย็นจำรูปลักษณะมันได้ ถ้าสมมติว่าเราเอากล้องออกใช่ไหมทุกคน เราจะแบบเห็นปะ นี่ขนาดเปิดแสงแล้วมันแบบมันเนียนเนียนมาก เนียนจนเรามองไม่เห็นเลยนะทุกคน จะเห็นก็ต่อเมื่อมันเข้ามากัดเรานะ แถวนี้น่าจะมี นี่ไงกล่อง Cha เย็นเจอกล่องละ เรียบร้อย
A smaller relative of Sarcosuchus,
อืม
Kaprosuchus paludentium, is a water-based carnivore primarily found lurking among the island's swamps.
อันนี้มันเป็นไอ จระเข้ แคปโปซูคัสนะ
A naturally fast runner that is even faster than water,
ทุกคน เจ๊เย็นเคยจับไปแล้วนะใน อีพี
it is a solitary hunter that
ไหนสัก อี พี <laughs> ซึ่งจำไม่ได้
small to medium creatures,
โอเค
especially those isolated from their pack.
อุ้ยเวลร้อยสี่เลย
When attacking,
นี่ทุกคน การจะจับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยคือ มันจะแพ้กับดักทุกชนิดเลยนะ
First, it patiently waits below the water surface
ไม่ ว่าจะเป็นโบล่าเอย
until the target is sufficiently close by.
ลัชแบทแทบเอย
Perform a land
เป็นตัวที่
area specifically to drain its stamina. These two techniques effectively prevent most creatures from escaping Kaprosuchus once the assault has begun.
โดนกับดักแล้วก็จะอุ้ย ตกใจ <laughs> ตกใจไอ้หินอัน นี้ปลาปลาโบล่าไปแล้วแบบติดหิน
Are generally split about Some love its speed both in and out of
ตกใจ โอเคโอเคโอเค
essentially making it among the fastest small-sized
อุ้ย มันปาไม่ได้หรอ
all-terrain mounts when traveling over wetlands.
อุ้ยมันมันปา โบล่าไม่ได้นะทุกคน
Others do not like the relatively frail Kaprosuchus is.
เห็นปะ มันปาโบล่าในถ้ำไม่ได้หรอ
Its high speed and ensnaring attacks make up for this shortcoming.
เอาจริง ดิ แล้ว Cha เย็นต้องยิงกับมันประมาณแบบนานเลยนะเนี่ย โอเคช่างมันไม่เป็นไรทุกคนเรายิงกันไปเลย นี่มันวิ่งมาแล้วโอ้โห เต้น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  มาไหมนะ อุ้ยติดติดติด ก็ไม่ติดนะ ก็ไม่ติดนะ อุ้ยไม่โดนไม่โดนสักเม็ดเลย สักเม็ดก็ไม่โดน โอเคมัน อยู่นิ่งๆแล้ว มันวิ่งเร็วมากอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราต้องเข้าทางนี้ดิ เอ้ยอย่า อย่าเข้ามา เอ้ยอย่าเข้ามา กลัวแล้ว ว้า ทางตันไหมนะ มาไหมอะ ไม่มาหรอ เสียงนิ่งใช่ มันยังโกรธ Cha เย็นอยู่นะทุกคน มันไม่สามารถยิงโบล่าได้จริงๆหรอโอ้ Cha เย็นรู้สึกเปลืองกระสุนยังไงไม่รู้เอ้ยมันหนี มันแกล้ง Cha เย็นปะเนี่ย เดี๋ยวมันก็เข้ามายิง Cha เย็นมันก็เข้ามากัด Cha เย็นคอยดูนะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงงู หรืออาจจะเป็นเสียงไอ้ตัวนี้กันนะ ว่าแล้วก็เพน ว่าแล้วก็เพน เย้ย มันใกล้เข้ามาแล้ว เย้ย กระโดดก่อนอันดับแรก ไม่รู้หนีไม่รอดก็กระโดดก่อนอันดับแรก เอื้อ มันน่าจะกลับเข้ามาในจุดเดิมของมันนะ โอ้อย่าเข้ามาใกล้ อะชุบอะชุบอะชุบ นี่ Cha เย็นจะวิ่งรอบเกมอย่างนี้จริงๆดิ Cha เย็นมองไม่เห็นอะ position นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ไม่ ไม่ อย่านะ อย่าเข้ามาใกล้ฉัน นี่ทุกคน ไอ้เจ้าตัวนี้จะสลบแล้ว เวลเป็นร้อยเลย Cha เย็นว่าถ้าจับได้นี่ก็คุ้มเลยนะทุกคน อยู่นิ่งๆให้ข้าจับซะดีๆ จะตายแล้ว เอ้ยไม่ใช่ จะสลบแล้ว Cha เย็นไม่ต้องยิงก็ได้มั้ง ยิงก็ได้อะ โอเค โอ้โห หยี หลายน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ไหนดูซิ มีเนื้ออะไรให้กินบ้าง เฮ้ย เหมือนจะมี โอ้ มีพิษด้วย ข้างในตัวมีพิษด้วยนะทุกคน เราดึงออกมาใช้ได้ไหมนะ นี่เราดึงออกมาใช้ได้ด้วย โอเคนะทุกคน Cha เย็นก็ทำให้เจ้าตัวนี้สลบแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เจ้าตัวนี้ตื่นกันเลยดีกว่า ไปกันเลย โอเคนะทุกคน ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว Cha เย็นจะใส่อานเลยละกัน อานอยู่ไหนนะ Cha เย็นก็มีอานเยอะเหลือเกิน อ๋อนี่ไง ขี่เลย โห ไอ้เจ้าตัวนี้รับน้ำหนัก Cha เย็นไหวเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย แล้ววิ่งเร็วด้วย นี่ขนาดแบบ ค่า status ธรรมดาที่ยังไม่ได้อัพเลยทุกคนยังแบบไวขนาดนี้อะ ก็ไม่แปลกหรอกที่มันจะวิ่งตาม Cha เย็นได้อะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเลยดีกว่านะทุกคน ไปกันเลย โอเคนะทุกคน เราก็ออกมาข้างนอกเรียบร้อยแล้ว โฉมหน้าตาของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็น่ากลัวใช่เล่นนะเนี่ย โห จะว่าไปก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะทุกคน ไหนดูซิปีนต้นไม้ได้ไหมนะ เอาล่ะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรู้ปุ่มแล้วก็ประโยชน์ของเจ้าตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาพูดกันเลยดีกว่าเนาะว่าไอ้เจ้า Megalania เนี่ย สถานที่ที่มันอยู่เนี่ยมันอยู่ที่ไหนบ้าง คือไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่สัตว์ที่อยู่ภายนอกนะทุกคน มันจะเป็นสัตว์ที่อยู่ในถ้ำ ซึ่งถ้ำที่ Cha เย็นรู้จักเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ จุดเขียวๆเลย อ่า ถ้าดูในแมปมันก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคน หน้าตาถ้ำมันก็จะประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เลย ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะชอบอยู่ในถ้ำเป็นพิเศษ โอเค ถิ่นที่อยู่ของเจ้าตัวนี้จบไปแล้ว ต่อไปเป็นอาน อานเนี่ยเราสามารถพิมพ์ชื่อของไอ้เจ้าตัวนี้ได้เลยนะทุกคน อ่า จริงๆจะติ๊กอันนี้ออกก็ได้ หรือว่าจะติ๊กอยู่ก็ได้นะทุกคน เพราะว่าไอ้เจ้า Megalania เนี่ยมันอยู่ใน map Islands อยู่แล้ว แล้วก็ map อื่นก็มีนะทุกคน นี่อานมันก็จะใช้เป็นไฟเบอร์เหล็กแล้วก็หนังนะทุกคนครับที่โต๊ะ smithy โอเค ทุกคนก็น่าจะรู้ใช่ไหมโต๊ะ smithy คืออันไหน เพื่อเพื่อแบบมีผู้เล่นใหม่เข้ามาแล้วไม่รู้นะว่าโต๊ะ smithy คืออันไหน นี่โต๊ะ smithy คืออันนี้นะทุกคน คือโต๊ะแบบนี้ โอเคนะทุกคน เดี๋ยว Cha เย็นมาพูดถึงปุ่มกันเลยดีกว่าเนาะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมีปุ่มอะไรกันบ้าง ไปกันเลยสำหรับปุ่มนะทุกคนก็จะมีถ้ากัดธรรมดาเป็นกัดแบบนี้ นี่มันกัดตรงไหนเนี่ย มันเอามันขวานเขาอ๋อนี่นี่นี่มัน อ๋อมัน มันเหมือนมันจะกัดต้นไม้ได้ด้วยนะทุกคน แต่ก็ อ่า อุ้ย อุ้ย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 เราเจอตัวใหญ่เข้าซะแล้ว โอ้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 ใจเย็นใจเย็น หันหัวช้า หันหัวช้า ใจเย็นๆได้ไหมล่ะ โอ้โห โดนปลาขี้ใส่แล้ว <laughs> นี่ ต่อไปเป็นการคลิกขวา คลิกขวาเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะทุกคน ก็จะเปลี่ยนโหมดแบบเป็นการสลับโหมดมากกว่า ก็คือโหมดแรกเนี่ยจะเป็นโหมดที่อยู่ตามพื้นดินอย่างนี้นะทุกคน นี่ไม่สามารถที่จะปีนต้นไม้ได้นะ หรือว่าไม่สามารถที่จะปีนพวก หินได้นะทุกคน แต่ถ้าเกิดเราคลิกขวา มันจะสามารถปีนหินได้ทันทีนะทุกคนนี่ แต่ถ้าเราอยากจะสลับกลับไปเป็นโหมดเดิมเราก็คลิกขวานะทุกคน มันก็จะสลับกลับไปเป็นโหมดเดิมนะ เออ แต่นี่ปีนไม่ได้นะทุกคน อ่า ถ้าอยู่ในโหมดนี้เนี่ยคือปีนไม่ได้ แต่ถ้าอยู่ในโหมดอีกโหมดหนึ่งเนี่ยก็จะปีนได้ โอเคนะทุกคน ปุ่มก็จะมีเท่านี้นะทุกคน ถ้า Cha เย็นจำไม่ผิดเนี่ยก็คือการที่เราเอาไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยไปโจมตีผู้รอดชีวิตนะทุกคน หรือว่าไปโจมตีคน คนไหนก็แล้วแต่อาจจะเป็นเพื่อนเราก็ได้ <laughs> ถ้าถ้ามาโจมตีได้นะ ก็การโจมตีของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผู้เล่นเนี่ย ติดพิษ อ่า เป็นแบบเหมือนพิษ จะเรียกว่าพิษก็ยังไงอยู่ มัน มันไม่เชิงพิษอะ มันคือโรคนะทุกคน เหมือนติดโรคจากพิษของไอ้เจ้า Megalania นะทุกคน คือพิษนี้เนี่ยมันจะทำให้ เอ่อทั้งเลือดแล้วก็ stamina ของผู้รอดชีวิตเนี่ย หรือว่าผู้เล่นนั่นแหละ จะทำให้ใช้ชีวิตอยู่ยากมากขึ้น แล้วก็จะลดลงเรื่อยๆนะทุกคน แล้วถ้ายังคงติดพิษนี้อยู่เนี่ย มันก็จะทำลายทั้ง stamina แล้วก็เลือดของเราเรื่อยๆเลยนะ เป็นเหมือนแบบ damage ต่อเนื่องเลยนะทุกคน แต่กับไดโนเสาร์เนี่ย Cha เย็นไม่รู้เหมือนกันว่ามันสามารถติดพิษได้ไหมนะ แต่ว่ากับคนเนี่ยติดพิษได้ เพราะว่า Cha เย็นเคยโดน เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเช้าแล้วเราค่อยมาคุยกันใหม่เนาะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วทุกคน เดี๋ยว Cha เย็นจะกลับไปที่ถ้ำ ซึ่งไม่รู้ว่า Cha เย็นจำถ้ำได้หรือเปล่า อยู่ตรงไหนกันนะ อ่า ถ้ำน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถที่จะ ปีนหน้าผาปีนถ้ำปีนได้นะทุกคน แต่ว่าเท่าที่ Cha เย็นรู้เนี่ยก็คือมันปีนต้นไม้ไม่ได้นะ นี่มันไม่สามารถที่จะปีนต้นไม้ได้ทุกคน แต่ว่ามันปีนกำแพงปีนถ้ำปีนอะไรได้นี่เห็นไหม เนี่ยมันสามารถปีนได้ เราด้วยความสามารถที่มันปีนเก่งนะทุกคน เลยทำให้มีอีกหนึ่งความสามารถและหนึ่งความประโยชน์ เดี๋ยวเราไป กันต่อเลย อีกหนึ่งความสามารถแล้วก็อีกหนึ่งประโยชน์ของเจ้าตัวนี้ ต่อมาจากความเดิมที่แล้วที่ สามารถที่จะปีนกำแพงปีนถ้ำได้นะทุกคน ปีนแบบเศษหินขรุขระของถ้ำได้ก็แล้วแต่ การที่เจ้าตัวนี้ทำแบบนี้ได้เนี่ย มันจะทำให้ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยสำรวจถ้ำได้ดีเลยทีเดียว ยิ่งถ้าเราต้องหลีกเลี่ยงพวกตะขาบหรือว่าตัวที่ไม่จำเป็นเนี่ย เราก็แค่ ปีน กำแพงอย่างนี้แล้วทุกคนนะ มันปีนได้กับทุกอย่างเลยเห็นปะนี่ โอ้โห บอกเลย ถ้าจะหนีแล้วก็ปีนขึ้นสูงๆเอาก็ได้นี่ ยังปีนอย่างนี้ได้อีกนะทุกคน แล้วก็เกาะได้ด้วย ถ้าเราไม่อยากปีนแล้วเนี่ยเราก็คลิกขวา อ่า มันก็จะกลับมาเป็นแบบนี้นะทุกคน และการที่ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันปีนได้แบบนี้นะทุกคน มันก็ยังจะไปสู่อีกความสามารถหนึ่งนั่นก็คือ นั่นก็คือการซุ่มโจมตีนะทุกคน ด้วยความที่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ เนียนไปกับพวกหิน หรืออารมณ์เหมือนกิ้งก่านะทุกคนที่เนียนไปกับธรรมชาติได้ มันเลยทำให้เป็นตัวที่ซุ่มโจมตีได้เก่งมากๆ จำได้ไหมที่ Cha เย็นเคยเข้าถ้ำแล้ว Cha เย็นเจอไอ้เจ้าตัวนี้มันกำลัง มันเนี่ยมันมันอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ย แล้วซึ่งแบบทุกคนคิดดูนะ ถ้าสมมติมีคนเข้ามาในถ้ำแล้วใครจะไปเจอมันก่อน ไม่มีใครสังเกตหรอกใช่ไหม ถ้าไม่มีกล้องที่ Cha เย็นใช้ บอกเลยว่าสะดุ้งกันเป็นแถบนะทุกคน อ่า มันเป็นตัวซุ่มโจมตีได้เก่งเลยทีเดียว และการที่มันซุ่มโจมตีได้เก่ง ก็ยังมีอีกหนึ่งความสามารถที่แบบเป็นความสามารถที่ได้มาจากการที่เจ้าตัวนี้เนียนมากๆเลยทุกคน นั่นก็คือความสามารถในการที่จะถืออาวุธบนหลังไอ้เจ้าตัวนี้ได้ โอ้โห คือมันปีนกลับด้านนะทุกคน มันแบบมันหันหน้าไปอีกทางนึงแล้ว เวลา Cha เย็นจะยิงนะ Cha เย็นก็ต้องหันหัวลงมาเงี้ย อันนี้คือพื้นดินที่ทุกคนจะเดินมานะ แต่ว่า Cha เย็นรู้สึกแบบ Cha เย็นรู้สึกว่า <laughs> มันกลับหัวนะทุกคน ก็ถูกแล้วนะ มันสามารถใช้อาวุธบนหลังได้นะทุกคน และนี่ ไหนขอลองยิง แต่มันยิงได้แค่ระยะนี้นะทุกคน ถ้าจะยิงอีกระยะหนึ่งก็ต้องแบบ เออ อย่างนี้เลยอะ อย่างเงี้ย อย่างนี้เลย
Wow.
เป็นตัวที่ซุ่มโจมตีได้เก่งมากๆเลยทุกคนนะ และอีกหนึ่งอย่างที่เป็นความสามารถเกี่ยวกับการปีนเหมือนกัน เป็นความสามารถของการหนี นอกจากจะซุ่มโจมตีได้แล้วเนี่ย ไอ้เจ้าตัวนี้ยังหนีเก่งอีกนะทุกคน เวลาที่เจอไดโนเสาร์ที่กำลังวิ่งไล่อยู่ แล้วไดโนเสาร์เนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยมันก็ปีนไม่ค่อยเก่งใช่ไหมไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก่อกำแพงปีนหินที่ทำได้เก่งมากๆ ถ้าสมมติเราเจอไดโนเสาร์พวกนั้นเนี่ย เรารับมือได้ง่ายๆเลยทุกคนก็แค่เราก็แค่กดปีนนะทุกคนนี่กดปีนไปเลย นี่ แล้วเราก็อยู่บนนี้ได้เลยนะทุกคน และแถมเรายังจะยิงสู้มันได้อีก แต่การปีนมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะทุกคนก็คือข้อเสียของมันเนี่ย มันจะทำให้ควบคุมยากนิดนึงเนาะในการปีน แล้วมันก็เป็นตัวที่ปีนเร็วมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ควบคุมเก่งและควบคุมได้ดีแล้วเนี่ย Cha เย็นว่าเป็นตัวที่เกรียนเลยทีเดียวเลยนะ เอาล่ะทุกคนพูดถึงความสามารถในเรื่องการปีนไปแล้วหลายๆจุดเนาะ Cha เย็นมาพูดถึงการโจมตีการตีธรรมดากันเลยดีกว่าเนาะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีดียังไง ด้วยความที่เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เก่งในเรื่องของการแพร่เชื้อนะทุกคน เลยทำให้มันเป็นตัวป่วนผู้รอดชีวิตได้ดีเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย ไปกัดผู้รอดชีวิต ก็จะติดสถานะเป็นสถานะติดเชื้อนะทุกคน เป็นรูปหัวกะโหลกสีแดงๆ เอ๊ะถ้า Cha เย็นจะไม่ผิดก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะ และไอ้นี่เนี่ยมันก็จะทำลายทั้งเลือด แล้วก็ทำลายทั้ง stamina ของผู้เล่นคนนั้นเอง และข้อสำคัญก็คือมันสามารถที่จะ ทำให้ผู้รอดชีวิตคนนั้นเนี่ยแพร่เชื้อได้ด้วย อารมณ์เหมือนโควิดเลยนะทุกคน ติดเชื้อก็สามารถแพร่เชื้อได้ด้วยนะ แถมยังทำลายทั้งสุขภาพร่างกายของเราอีก อ่า ยังไม่หมด ถ้าเกิดว่าผู้รอดชีวิตคนนั้นเนี่ยติดเชื้อแล้วจะไปแพร่เชื้อใส่คนที่ขี่เจ้า Megalania นะทุกคน ไม่สามารถแพร่เชื้อได้นะ สำหรับใครที่ไม่อยากติดเชื้อเนี่ย แนะนำให้ tame เจ้า Megalania แล้วก็ขึ้นขี่บนหลังมันเลย เราก็จะไม่ติดเชื้อจากผู้รอดชีวิตคนนั้น โอ้โห ไอ้นี่มันโรคหาหรือโรคโควิดวะเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนที่ Cha เย็นขอเสริมหน่อย ระวังกัดโดนเพื่อนตัวเองนะทุกคน ถ้ากัดโดนเพื่อนตัวเองเนี่ย เรียบร้อย ทั้งค่ายนี่คือแบบติดกันละนาวเลยนะ ติดพิษไอ้เจ้า Megalania กันละนาวเลย ต่อมานะทุกคนเป็นเรื่องของการใช้น้ำหนักเนอะไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักที่เยอะอยู่แล้ว โดยพื้นฐานเนี่ยไม่รู้ว่ามันให้เท่าไหร่นะทุกคน แต่ว่าโดยพื้นฐานเวลร้อยเนี่ย มันให้มา ห้าร้อยเลยนะ น้ำหนักห้าร้อยกิโลถ้า Cha เย็นจำไม่ผิด แล้วจำได้ไหมว่า Cha เย็นอะของเยอะมาก แล้วอยู่ๆเนี่ย Cha เย็นไปขี่เจ้าตัวนี้ได้ก็ขี่ได้แบบสบายๆเลยทุกคนไม่จำเป็นจะต้องเพิ่มน้ำหนักได้อีก
Wow.
เออ ก็แสดงว่าไอ้ตัวนี้แล้วเอ้ยจุบเอ้ยจุบ ไอ้จุบ ในเรื่องของน้ำหนักนะทุกคนน้ำหนักของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าให้มาเยอะมากๆ ก็แนะนำนะถ้าจะเอาไว้ขนของหรือจะเอาไว้ทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับน้ำหนักเนี่ยแนะนำให้อัพค่าน้ำหนักมานะทุกคนแล้วค่าน้ำหนักเนี่ยมันก็ stack หนึ่งเนี่ยหรือว่าอัพทีนึงเนี่ยมันก็จะเพิ่มเยอะมากๆเลยทุกคน ถ้าจะเป็นสายโจมตีเนี่ย Cha เย็นไม่ค่อยแนะนำให้อัพน้ำหนักเท่าไหร่ แต่ถ้าจะเป็นสายพวกเกี่ยวกับการขนของภายในค่ายภายในเผ่าเนี่ย Cha เย็นแนะนำเลยทุกคน เพราะว่ามันก็เป็นตัวที่ให้น้ำหนักเยอะแถมยังปีนได้ด้วย บอกเลยว่าทั้งขนของและขนส่งของได้ดีกันเลยทีเดียวนะทุกคน โอเค ฆ่าได้ไปที่เรียบร้อย เอาล่ะทุกคน หูตอนนี้ก็หมอกลงแถมแบบน้ำป่าไหลหลากเลยไหมเนี่ย ฝากทุกๆคนเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ Cha เย็นด้วย และ Cha เย็นก็ขอบอกอะไรกับทุกคนไว้อย่างหนึ่งว่า Cha เย็นขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจเลยนะทุกคน อ่า ขอบคุณที่เข้ามามีส่วนร่วมในช่องของ Cha เย็น ขอบคุณทุกๆคนเลยจริงๆ งั้น Cha เย็นกับไอ้เจ้า Megalania เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย